สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาอัปเดตกิจกรรมกันซึ่งวันนี้หูแบบว่า กิจกรรมโคตรเยอะนะครับและมีอะไรทำเยอะมากนะครับแล้วก็ Pokemon เทพเนี่ยเข้ามาเพียบเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับมีสุ่มการันตีเทพด้วยนะครับผมถ้าเกิดอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับให้สะสมเพชรไว้ประมาณสัก 17,000 ถึง 19,000 หรือ 20,000 นะฮะคุณจะได้เทพในวันนี้แน่นอนนะครับผมโอเคก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกม Mega Monster อยู่นะครับอยากชมคลิปอื่นเกมนี้นะก็รับชมได้ใน playlist นะครับผม Mega Monster นะอยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผม อ่ะเริ่มกันที่นะครับ ด้านบนก่อนเลยนะฮะกิจกรรม Diamond Rebate นะครับก็เป็นกิจในส่วนของ สะสมใช้เพชรนะ ก็ใช้ไปนะครับผม ก็จะมีของรางวัลด้วยนะ 2,500 ก็ได้เป็น Advanced Friendship นะครับ 5,000 ก็ได้เป็นตัวอัพดาวนะครับ แล้วก็ 10,000 นะครับจะได้เป็นอุปกรณ์อัพหุ่นยนต์นะ 20,000 35,000 เป็น Legendary Universal Shard นะครับแทน Pokemon S บวกนะครับผม S ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ 50,000 เพชรได้เป็นรูนนะครับก็ไปลองทำกันดูนะฮะ นอกจากนี้ครับก็จะมีคอริเบตด้วยนะครับก็เหมือนกันสะสมใช้เพชรให้ใช้ทองนะครับผมก็สำหรับวิธีนี้เคยแนะนำไปแล้วนะวิธีทำให้ได้1,000 ล้านนะครับก็คือการย่อย Pokemon แล้วก็อัพย่อยอัพย่อยอัพย่อยอย่างเงี้ยครับมันจะได้เงินสะสมหมุนเวียนวงกลมเนาะ ก็ลองไปดูนะครับ ก็รางวัลตามนี้เลยนะก็มีพวก ดูเรเซนนะครับ5ล้าน10ล้านจะเป็น Advanced Ford ไว้อัพ EV นะ50ล้านนะครับเป็น Epic Health Item Chest นะครับ100ล้านเป็นหีบในส่วนของหุ่นยนต์นะ500ก็เป็น Epic Universal Stone นะครับส่วน 1,000 ล้านเป็น Legendary Universal Shard นะครับใช้แทน Pokemon ระดับ S ขึ้นไปนะครับผม โอเคแล้วก็กิจกรรมคงค้างอยู่ก็คือ Login 7 วันนั่นเองนะครับ เหลือแค่วันเดียวนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจ Time Limit นะครับนี่มาแล้วครับ ก็จะเป็นแพ็กรูนะครับจะบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะฮะมีเพชรแจกฟรีนะครับ 3,000 เพชรเลยนะครับผมซึ่งผมรับไปพินที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนแรกผมมีเพชรแค่ 16,000 ตอนนี้ผมมี 19,000 20,000 แล้วกันนะก็ได้ฟรีๆนะครับถามว่าหาได้จากไหนใช่ไหมหาเรื่องวันที่ Rune Discount Pack นี่ครับจะมีฟรีอยู่500เห็นไหม แล้วก็นี่ครับเลจิกิกัสนะครับ Pokemon เทพ S บวกตัวที่1นะฮะ นะครับก็จะมีแจก500เห็นไหมฮะแชมิน S บวกนะครับตัวที่2นะแจก500นะครับผม แล้วก็คิวเล่ม S บวกแจกอีก100นะครับผม zekrom นะครับ S บวก แจกอีก500เห็นไหมฮะ แล้วก็นะครับ ชิปลิมิตนะครับนี่ แจกอีก500นะครับผม <laughs> แจกเพชรโคตรเยอะนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ กิจกรรมนี้ก็เป็นExplorers Device นะครับก็อุปกรณ์อัปเกรดหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเกิดทำตามเงื่อนไขเสร็จก็มารับของรางวัลตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ Trinket Card Draw นะครับก็มาแลกของรางวัลได้ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ Spring Festival Special Pack นะฮะ ก็มารับเพชรฟรีได้60นะครับผม แล้วก็ Rune Limited นะครับก็มารับเพชรฟรีได้500เห็นไหมฮะโหโคตรเยอะนะครับ เบ็ดเสร็จตรงนี้นะครับรับกันไปเลย 3,000 เพชรนะครับผมก็มี Pokemon นะครับ S บวกอยู่4ตัวเลจิกิกัสแชมินคิวเลมแล้วก็ zekrom นะครับผมมา4นะ โอเค ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นนะฮะ อันนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะเข้ามาที่ value pack นะครับก็ได้ฟรีอีก100เห็นไหมฮะ นี่ครับอันนี้ก็ได้ฟรีอีก60 60นี่ก็60นะทางล่างเห็นไหม Spring Festival นี่ก็60นะ นี่ครับ60 60 60นะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ2ไอคอนที่ผมเข้าไปนี่ก็ 3,000 นะถือว่าให้ค่อนข้างเยอะนะ 3,000 เพชรฟรีๆเลยนะ โอเคเราไปดูเทพตัวที่5กันนะครับเทพตัวที่5อยู่ใน Lucky Spin นะครับนี่เป็น zeraora นะครับผมเป็น Pokemon นะครับ S บวกอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น Pokemon ไฟฟ้านะครับผมก็อันนี้นะครับจะต้องนะครับเติมนะครับแล้วก็สุ่มเข้าไปนะครับผม ทั้งหมดเลยมาแล้วนะ5ตัวนะครับผมเทมา5ตัวนะ โอเคถัดไปนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับให้เราเข้ามาที่ผจญภัยนะครับนี่ครับ ผจญภัยให้เข้ามาที่ daily นะครับผม dungeon รายวันนะครับนี่ครับคุณจะปกติ dungeon รายวันใช่ไหมเราจะใช้ได้แค่2ครั้งต่อวันใช่ไหมฮะ2ครั้ง2ครั้ง2ครั้งแต่ว่ามี EP Dungeon นะครับจะเข้าได้3ครั้งนะแล้วก็นะครับ Gift Dungeon เข้าได้3ครั้งนะครับผมก็เปิดโอกาสเพิ่มเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งนะฮะนอกจากนี้นะครับ Adventure Road นะฮะก็ได้รางวัลคูณ2ด้วยนะครับผมนี่เป็น Double Breeze นะครับผมเห็นปะมันเขียนไว้ทางขวาบนเห็นปะ ก็ผมก็รับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคเพียบเลยนะตอนนี้มาเต็มเลยนะครับโอเคต่อมานะครับเป็นตู้นะครับสุ่มการันตีเทพกันดีกว่านะฮะ ได้เวลาแล้วนะครับผมก็จะมาสุ่มให้ดูแต่ไม่ใช่คลิปนี้นะผมตัดสินใจก่อนนะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับให้เข้ามาที่จั่วนะฮะ นี่ครับเป็นเทพzekrom กับตัว giratina นะ ก็เข้าไปดู stat ได้นะครับคือจะบอกก่อนนะว่า กิจกรรมนะครับ Legendary Summon เนี่ยนะครับ จะเป็นการสุ่มการันตีนะ เพียงแค่คุณมีเพชรเพียงพอนะครับ สุ่มอยู่ประมาณช่วงที่ 17,000 ถึง 18,000 เพชรเนี่ยคุณจะได้เทพเลยนะครับผม มันจะให้เลือกระหว่าง zekrom กับ giratina นะคุณจะเอาอะไรนั่นเองนะ เมื่อรอบก่อนผมก็สุ่มนะครับระหว่างพาวเกียร์กับเดีย ดาร์กไลให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมค่อยมาสุ่มให้ดูนะครับ อันนี้มาแนะนำกิจกรรมกันก่อน ในส่วนของ zekrom นี่ก็นี่ครับ เป็น Pokemon ธาตุสายฟ้านะ พลัง100 680 นะ เน้นไปทางด้านโจมตีนะครับ กายภาพนะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะ แต่ช้าไปหน่อยนึงความเร็ว 90 นะ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น giratina นะครับ ก็เลือดเยอะมากนะครับ โคตรถึกนะครับผม ตีแรงมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ 2 ตัวนะครับ ก็สุ่มการันตีนะ ครั้งละ 260 นะครับ สุ่ม 10 ครั้งก็ 2480 นะครับ ไอเทมที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ นี่มันจะมี S บวกด้วยนะครับ ก็มี S ธรรมดาอีกเพียบไปหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองสุ่มกันนะครับ ในคลิปถัดไปนะ อ่ะโอเค กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับเบ็ดเสร็จแล้วมีเทพทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับ เข้ามาในวันนี้นะ แล้วก็มีกิจกรรมรับเพชรฟรีนะครับ 3,000 เพชรฟรีๆนะครับ แล้วก็มีกิจรับ พวกไอเทมต่างๆ 2 เท่านะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะสำหรับกิจกรรมสัปดาห์นี้นะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็ลิงก์กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ